หนึ่งในช่องทางที่ตอนนี้น่าสนใจที่สุดก็คือ Line แอดนะฮะ Line Official ของตัว Merchant Partner นะครับ เข้าง่ายมากก็แค่เข้าไปในค้นหาเพื่อน เดี๋ยวผมเปิดให้พร้อมๆไปกับ Facebook ด้วยเลยละกันนะครับเนี่ยนะครับก็แค่เข้าไปใน Line นะค้นหาเพื่อนพิมพ์แค่คำว่า @merchant นะฮะ at ก่อนนะครับ @merchant asset นะครับ merchant asset นะครับ มันก็ขึ้นมานะครับก็จะมีคลิป YouTube นะครับที่มาจากการไลฟ์ในช่วงเช้าแบบย่อๆนะฮะตัดต่ออะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพนะฮะภาพเสียงสดใสนะครับให้ได้ดูย้อนหลังได้ นะครับรวมไปถึงก็แต่ถ้าเกิดไม่ได้สะดวกในเรื่องการ พิมพ์หาเพื่อนเนี่ยก็ลองดูได้ในFacebook นะครับตอนนี้ผมก็ฉายภาพให้สแกน QR code ได้นะครับเรื่องแรกในวันนี้นะครับมีหลายคนบ่นกันมากมายนะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหูตลาดหุ้นไทยทำไมมันเหี่ยวจัง SET 50 ดู อ่อนระโหยโรยแรงตั้งแต่ OR โดนซันโวนะฮะเดลต้าก็ ไม่ค่อยได้สดใสเนี่ย SET 50 มันดูไม่มีสีสันอะไรเลยซึมๆลงมาโดยตลอดนะฮะภาพของตลาดซึมลงมาหลายวันติดนะฮะหุ้นใหญ่ดูไม่น่าสนใจนะครับ ตลาดหุ้นไทยมันเละเทะแล้วหรือยังมันมีคำถามมาเรื่อยๆตอนนี้ความกลัวมาอีกแล้ว นะถ้าตลาดหุ้นขึ้นเยอะๆก็จะมั่นใจกันนะช่วงอารมณ์ดีกันพอตลาดเริ่มซึมก็จะกลับมาเป็นไบโพล่านะเริ่มกลับมากลัวนะครับผมก็มองว่า ตลาดหุ้นไทยก็ไม่ได้ดูเลวร้ายนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาเราเห็นมันซึมๆนะแต่หุ้นหลายๆตัวมันก็ สะใจมากใช่ไหมขึ้นสะใจมากอย่างเช่น STA EPG นะขึ้นได้แบบ นะฮะแทงข้างล่างทะลวงถึงปากนะฮะมันแบบขึ้นได้แรงมากอะนะฮะแต่ถ้าเราโอเคมองที่หุ้นใหญ่มันซึมจริงๆนะครับมันก็เลยทำให้ภาพตลาดโดยภาพใหญ่เนี่ยมันดูอ่อนระโหยโรยแรงไปด้วยอย่างไรก็ตามพอไปเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านแล้วนะฮะข่าวดีก็คือ เรานี่ถือว่าดูดีแล้วนะ ฟิลิปปินส์นี่ตั้งแต่ต้นปีนี่คือลบไป 4% นะฮะอินโดนีเซียนี่คือบวกแค่ 1.5 นะครับ SET Index นี่ 2.9% นะฮะนี่คือดูดีมากเลยนะเอาจริงๆนะฮะ เพื่อนบ้านใกล้ๆละแวกใกล้เคียงอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยเห็นปิดปิดปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าบวกตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะฮะแค่ 4.8 เองนะฮะเหนือกว่าเราไม่ได้เยอะมากนะฮะเหนือกว่าเราก็แค่เกือบๆ 2% เนี่ยแต่มันก็ดูไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกแต่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาโดนสอยกัน ค่อนข้างหนักหน่วงนะฮะทีนี้เนี่ยนะครับ คำถามก็คือทำไมสอยอะไรกันขนาดนี้นะฮะต่างประเทศนักลงทุนต่างประเทศเอาขนเงินออกจาก ในส่วนของ Emerging Market เลยไหมนะครับ คำตอบก็ประมาณนั้นนะฮะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยยังเป็นเงินไหลออกอยู่ เช่นเดียวกันกับตั้งแต่ต้นปีนะฮะ year to date เนี่ยเงินยังไหลออกใน emerging market อยู่นะยังเป็นการขายอยู่นี่ให้ดูตัวเลขง่ายๆเลยนะครับ ตั้งแต่มกราคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ เงินไหลออกจากฟิลิปปินส์นะฮะก็ราวๆประมาณ364 ล้านเหรียญ เงินไหลออกจากไทยราวๆประมาณ 500 กว่าล้านเหรียญ เงินไหลออกจากเวียดนามประมาณ 149 เงินไหลออกจากไต้หวันนะครับ200 2,300 กว่าล้านเหรียญนะครับ เงินไหลออกจากใครเอ่ยอีกอ่ะเกาหลีนี่ก็หนักนะฮะเกือบ 5,000 ล้านเหรียญนะฮะอินโดนีเซียมีเงินยังไหลเข้าแต่ผลตอบแทนตลาดหุ้นมันก็ไม่ได้สดใสอะไรมากนะครับ อย่างไรก็ตาม week to date ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มเห็นสัญญาณเงินไหลเข้าบ้างทั้งในไทยนะฮะ ตั้งแต่วันจันทร์มาเนี่ยเงินไหลเข้านะครับราวๆตอนนี้ออกมาเป็นเหรียญก็ 17 ล้านเหรียญนะครับ เวียดนาม 46 ล้านเหรียญ ไต้หวันเข้ามา 985 ประเทศอื่นๆ อย่างเช่น Korea ฟิลิปปินส์ มาเลเซียยังเป็นเงินไหลออกอยู่ในสัปดาห์นี้นะครับ ภาพมันไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ คือถ้าเรามองว่าต่างชาติยังไม่ได้เข้าต่างชาติไหลออกเนี่ย มันก็ไหลออกทั้งภูมิภาคนั่นแหละ แล้วถ้าเรามาดูของไทยจริงๆอ่ะก็ไม่ได้เห็นถึงการขายอย่างทะลักเดือดอะไรรุนแรงนะครับ ถ้ายิ่งไปดูในรายชื่อโบรกเกอร์ที่ทำการขายเนี่ยนะฮะขออภัยรายชื่อโบรกเกอร์ในรอบ 2 วันที่ผ่านมาที่ฝรั่งขายเนี่ย ก็จะยิ่งพบว่าไม่ได้มีอะไรให้น่ากลัวเลยนะ เพราะคนที่ขายอ่ะมันก็ยังเป็นโบรกไทยนะครับ จะมีโบรกอื่นๆ CLSA ก็หันกลับมาขาย JP Morgan ขายใน 2 วันที่ผ่านมา Macquarie ก็ขายก็ 3 เจ้านี้แปลว่าสอดคล้องกับที่เราเห็นตัวเลขต่างชาติขายเนาะนะครับค่อนข้างสอดคล้องแต่ไปดูข้างล่างนะครับ แล้วท่านจะรู้สึกดีนะฮะ สองตัวไฮไลท์เลยนะฮะก็คือ Credit Suisse นะครับ กับทางด้านของ UBS ยังเป็นซื้อนะครับ ซึ่งถ้า Credit Suisse ซื้อมันก็สอดคล้องกับที่เขาอัปเกรดกลุ่มธนาคารพาณิชย์ แล้วก็หลาย ๆ อย่างขึ้นมานะครับภาพมันเลยไม่ได้ดูอะไรเลวร้ายไง ผมคิดว่ากลุ่มหุ้นใหญ่เนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของโหมดการพักตัวนะครับ ยังมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้อีกอย่างวันนี้ปตทก็ปลดแอกแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นการปลดแอกเพราะประกาศงบออกมาเรียบร้อย 1.3 หมื่นล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าต่ำกว่า consensus คาด เพราะว่า consensus ประเมินไว้อยู่ที่ราวประมาณ 1.4 หมื่นล้าน ต่ำกว่าตลาดคาดราวๆประมาณ 6%กว่าๆได้นะครับ ถามว่าน่ากลัวไหมไม่ได้น่ากลัว เพราะว่าถ้าใครได้ศึกษาปตทดีๆเนี่ย แล้วได้ตามอ่านงานของบทวิเคราะห์ของหลาย ๆ เจ้าดีๆ กำไร 1.3 หมื่นล้านนี้เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ชั้นนำนะฮะ โดยเฉพาะอ่ะเอาง่าย ๆ อย่างของพี่ลินพี่นลินรัตน์นะฮะ เป็นนักวิเคราะห์พลังงานของเอเชียพลัสที่ผมชอบมากเลยเนี่ยนะฮะ นอกจากเก่งแล้วยังสวยด้วยนะครับ ก็แต่มีลูกแล้วนะ2คนนะฮะ อายุมากกว่าผมนะพี่ลินก็คาดผลประกอบการของปตท.ได้แม่นยำมากนะครับเขาก็ประเมินไว้อยู่แล้วว่าไตรมาส 4 มันก็ได้แค่ 1.3 หมื่นล้านแหละทั้งปีได้แค่ 3.7 ตัวเลขออกมานี่เป๊ะเลยเป็นอย่างที่พี่ลินคาดเป๊ะๆนะฮะ เธอคือประเมินได้เก่งมากอ่ะ ผมก็คิดว่าก็จบเป็นอันจบไปนะฮะกับเกี่ยวกับงบปีนี้ที่มันค่อนข้างเละเทะนะฮะ เราก็มามองกันที่ปี 21เนี่ยมันจะเป็นปีที่กำไรของปตท.มีโอกาสเบิ้ลขึ้นมานะครับจาก 37,000 ล้านอาจจะได้ขึ้นไปแตะระดับประมาณ 65,000 67,000 อันนี้ถ้าดูจากงานของพี่ลินนะครับแล้วก็ถ้าเอาในแง่ของตัวกำไร EPS เอาในแง่ของ EPS ก็แล้วกัน ตัว 37,000 กลายเป็น 67,000 เนี่ย มันเป็นกำไรจากการดำเนินงานแต่ถ้าเราไปดูกันที่ net profit เนี่ยมันมีโอกาสที่จะโตขึ้นเกือบ 100% นะครับสำหรับปตท.ในปีนี้ดังนั้นถ้าดูจากทรงเรื่องของ reflation การกลับมาของเงินเฟ้อการเพิ่มเวทการแนะนำเพิ่มเวทการลงทุนในพลังงาน sector energy ใน emerging market ทั่วโลกเนี่ย ผมคิดว่าปตท.ยังไงมันก็ยังต้องไปอีกอ่ะในปีนี้นะครับดูจากทรงทุกอย่างแล้วนะดูจากบรรยากาศที่ต่างชาติเองเขาก็ให้น้ำหนักการลงทุนในกลุ่มพลังงาน ทั่วโลกเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มพลังงานใน emerging market แล้วก็ รวมไปถึงกระแสเงินที่ไหลเข้ามาแล้วก็กระแสเงินที่มัน ทิศทางของบรรยากาศเนี่ยว่ามันก็เอื้ออำนวยนะครับให้กับตัวปตท.นะครับน่าจะไปได้ในปีนี้นะครับก็ปลดแอกถือว่าปลดแอกแล้วนะงบไตรมาส 4 ซึ่งรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็เป็นอันจบไปนะครับ น่าติดตามต่อนะฮะเพราะว่าดูจากทรงของนักลงทุนต่างประเทศเองเขาก็อัปเกรดกลุ่มพลังงานบ้านเราหลายๆตัวขึ้นมาแล้วนะครับเครดิตสวิสก่อนหน้านี้กดปตท.ลงไปพองบออกเสร็จผมเชื่อว่าเดี๋ยวเครดิตสวิสก็ต้องมานั่งทบทวนปตท.กันใหม่ ก็มีโอกาสที่จะเริ่มพลิกฟื้นกลับขึ้นมานะครับก็รอติดตามดูได้ครับรอติดตามดูนะครับ ทีนี้เรื่องต่อไปนะครับเราจบไปแล้วนะเรื่องของตลาดหุ้นไทยมันก็ไม่ได้ดูแย่นี่หว่านะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านนะฮะก็ดูแล้วชิวๆดูแล้วชิวๆแล้วกันนะฮะดูแล้วชิวๆเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับพอร์ตมันก็คงซึมๆแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็คงปรับเพิ่มขึ้นมาหุ้นกลางหุ้นเล็กก็ได้กำไรแล้วก็หาทางหนีทีไล่ดีๆด้วยนะครับเข้าเร็วออกเร็วนะครับตลาดมันก็ไม่ใช่ว่าน่าไว้วางใจอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ